ทะเล
โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมวันนี้อยู่ผมเองฟุกหลังจากที่
ถ้า ultimate จะ
อยู่กับคิวที่โอปป้านะครับ
หายไปโคตรพ่อโคตรแม่นาน
ฮัลโหลไกด์สกัดตุ้งตุ้งใหม่ใหม่
เจ้าเราฟุกไม่ได้บอกถ้าเองจะใช่ใช่ถ้าถ้าเอง
โอเคใครดูกล้องผมอยู่
stream อ่ะเองเองไม่ควรเปิดเปิดคลิป เองไม่ควรเปิดคลิปเพราะว่ายังไงไม่ก็ไม่มีใครดูอยู่แล้ว
โอเค ดูได้แล้ว โอเคนะครับวันนี้เราจะมาเล่น map Siren Head นะครับตอนนี้ทุกคนอยู่บ้านเปล่าวะทุกคน
กูเจอยางนะครับทุกคน พวกมึงนี่ฉลาดจริงๆเลยยางอยู่หลังบ้าน
เออ ฮัลโหลไกด์สกัดตุ้งตุ้งใหม่ใหม่
ตอนนี้ทุกคนอยู่ไหน
ยางมันอยู่หลัง
ไปหา
ครับ
บ้านเราเนี่ย
ส่งส่งส่งช่อง stream มาให้ดูหน่อยดิ
ยางมันอยู่หลังบ้านเราเฮ้ย
เขาจะดูว่า ที่นี่
เนี่ย ตั้งเวลเวลเนี่ย
ที่ stream แล้วก็ยิ่ง stream ซ้อน stream ซ้อน stream ซ้อนซ้อน stream
เฮ้ยกุญแจ
เจอทีอ่ะเรารถตื่นแล้วไปทุกคน
ทุกอย่างเจอครบแล้ว
ช่องไอฟุกรู้เปล่าว่าช่องเองน่าจะมี
รีบไปขึ้นรถ
ไหนขึ้นรถตรงไหนอะ
คนดูน้อยนะแต่สักพักก็น่าจะเยอะ
ไอ้ฟุกเร็วรีบขึ้นรถเร็วก่อนที่จะโดนทิ้ง
อ่ะ ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ไม้ฟักตุ้มตุ้มก๊อป
ขึ้นไงวะน่ะเอาขึ้นได้ละ
ขึ้นมาเร็ว
หลังบ้านเราเนี่ย
ครับ
ส่งส่งส่งช่อง stream เราจะไปแล้วนะ
ปุ๊กขึ้นมาเร็ว
มีคนดูหนึ่งคนเหรอสวัสดีครับ
ไม่ทัก สวัสดีครับ
ปุ๊บโดนทิ้งอะนะไปแล้วนะ
คนดูสองคนสวัสดีครับไม่ต้อง
คนดูต้องคน
อันนั้นฟุกหนูวะ
มาพับหน้าจอแบบนี้ไม่มีโทรศัพท์ดูอ่ะอู้ขอโทษครับทุกคน
แล้วใกล้สักกระตุ้งตุ้งใหม่ใหม่
เล็ก
ก็ขอโทษนะครับที่มีเสียงตาตาเมาแล้วก็เลยชอบด่า
มันไม่ใช่ตีสองนะสุดยอดตีสอง
ขอโทษด้วย
พูดว่าไงได้ฟุกไปดิ
ตาตา
เดียดอย
มันหมายถึงตา
เรื่อง stream นี่เรา stream ตอนไหนก็ได้ เพราะว่าไม่รู้
นาย stream ตอนไหน
ว่าจริง
แบบ
ก็ได้ไง
stream ตอนไหนก็ได้เรื่องของตรู <laughs> ไม่ใช่กูไม่ได้กดตีนขนาดนั้น
แต่ไม่เหมือนเราไงเราไม่มีห้องถ้ามีเราก็ไลฟ์ stream คนเดียว
กูกูจะเปิด stream ตอนไหนก็ได้เพราะกูไม่ได้กะเวลาไว้
คือเองปก stream เองนี่ epic มากเลยสุเห็นแล้วสุดท่อว่ะ
ไม่ไม่ไม่หรอกกูขนาดกูยังไม่ชอบเลย
ๆเอาแล้วไหนฟุกอ่ะ
ตายหาไปแล้ว <laughs> ตายหาไปแล้ว
เจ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 เขาเขาขอไปเข้าน้ำก่อนนะเดี๋ยวเขากลับมา
โอเคได้จะทิ้งไว้ที่รถเนี่ยเลย
อันนี้ฟุกวะดิและตัวกูล่ะ
อ๋อปลา
ทุก
พี่เออปลายาว
ไปเกิดอะไรตรงนู้น
ไอ้คิวแล้วมึงจะไปนอนด้วยมึงจะไม่ไปนอนวะเนี่ย
ไม่หลับแล้วอ่ะง่วงแล้ว
เปิดเสียงเกมเพื่อความเร้าใจ
ไอ้คิวว่าเดี๋ยวกลัวพวกมึงแบบแซงของของอาจจะเยอะกว่าเอ้ยทำไมขาของกูมันลดลงไปเรื่อยๆวะตอนแรกแม่งสูงกว่านี้
ไม่อ่ะกูแค่จะกลับ
ขาไม่สมประกอบไอเองเราว่าเราควรยืนรอวาก่อนนะ
หมายฟักตุ้มตุ้ม
ปืนปกป้องพร้อม
ให้ลูก ของอันตรายให้ลูกของอันตราย
ฟุกเองลองยิงดูดิฟุกเองลองยิงดูดิ
แมวไอสัตว์เปลืองลูกศูนย์
เอาไว้ยิง Siren Head ใช่ไหม
มันเล็งใส่ มันมันเล็งใส่กลางตัวเองอ่ะ <laughs> น่ายิงมากเลย
หน้าคนที่เกลียดแม่คนนี้เขาเกลียดมากที่สุดคือคนนี้
ลูกหน้ามึงนี่น่ายิงเนาะ แก่นี่เมื่อไหร่จะออก
คนที่
ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวบอลอะไรกันทั้งคลิป
ไม่ตุ้มตุ้มเนี่ย
ไม่มันจะเข้าห้องน้ำเสร็จ
ว่า วายชอบพูดแบบไม่ซักตุ้มตุ้ม
เองเองเดี๋ยวอยู่ๆมีตัวอะไรโผล่มานี่เลย <laughs> ทิ้งว่าตายเลยเดี๋ยว
เราต้องดูรอบๆ
ไปไหนอะฟุก
กูปิดเสียงหมดขีดเลยเนี่ย ไม่ได้ยินเหี้ยอะไร
มีคนนึงเจอตึกแล้ว
ไปอะฟุกขึ้นขึ้นว่าอะไรอะ
เอาเอาแล้ว เอาแล้ววะ
ไปนอน
วาก็มานี่
ขอไฟฉายหน่อย
รอรอเป็นชาติไปจะเสร็จ แอนไหนไหนปืนปืนปืน นี่เอาไปแชร์ก็แล้วกัน
มันให้เรานอนหรือว่ามันให้เรามา
What?
เฮ้ยได้ยินเสียง Siren Head กูปิดเสียงก่อน
I gonna attack this is all
ไม่เหี้ยอะไรวะสัตว์เดี๋ยวกูตบ ปากแตก
Siren Head ไม่ได้แดกกูหรอก
กูโดนอะไรโจมตีป่าวะ
เรียก Siren Head เลย กูปิดเสียงเกมหมดแล้ว
ไว้สัตว์
หมายถึงอะไรอะอะไรอะไรมาเอง
ละ Siren Head Siren Head Siren Head มา
ไหนวะ
มันมาจากทาง
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เอ๊ะ
เนี้ย
มันสามารถจุดเทียนได้รีบจุดเร็ว กดคลิกที่เทียนได้
เองแล้วเราคือใส่เลเฮมาทำอะไรวะเองใส่เลเฮมาทำอะไรวะ
ไหนอะเทียนตรงไหน
โอ้เอ็งเอ็งมีปืนมาจากไหนอะ
หยิบปืนหา
โหลเองว่าเองไปเอาไอ้นั่นมาจากไหนเองไปเอาไอ้ไม่ใช่ดิใส่เลเฮมาทำอะไรกับบ้านเรา
ไม่ใช่บ้านไม่ใช่บ้านนี่คือสถาน สถานที่ปราการปราการ
ไอ้เราเราฟูเล่าให้หน่อยใส่เฮมาทำอะไรกับหอคอยเรา งั้นจะเอาไฟฉีดหน้า
เอานาคตสฟุกจงใช้คีย์คิมสันของเจ้าให้มีประโยชน์ ใช่เหรอวะ ใช่เหรอวะกูว่ากูว่าน่าจะมาผิดเรื่องนะ
อาจจะคนเออกาวคนหนึ่งที่ติดขีดสารเป็นพิเศษ ก็คือเราจะมาเอ
โอ้
เอฟ เค เราจะมาแคมป์อะไรอยู่ด้านบน
เราเจอผู้ใช้คีย์คิมสันด้วย
คือเราจะมาแคมป์อะไรอยู่ด้านบน
แล้วเขาให้ลงข้างล่างเหรอ
อันนี้อยู่ข้างล่างปะ
แล้วทำไมวามีไฟฉาย
เหมือนจะอยู่ข้างล่าง
เอาไฟฉายมาจากไหนอะวะ
ให้ไฟฉายมาจากชั้นไง
นี่เนี่ยตรงตรงเนี้ย ใครมีปืนอ่ะ
ลองไฟฉายหมดก็พยายามหยิบมาให้หลายๆอัน
หมดหาอะไรมันเหลือโคตรเยอะ
พยายามหยิบมาหลายๆอันด้วย
ไฟฉาย infinity
ยัง
สว่างให้กับตัวเอง จริง
เอ้ยอย่าเปิดไฟฉายเล่นแต่เดี๋ยวถ่านมันหมดมันมีถ่านด้วย
มึงบอกว่ามันไม่มีวันหมดไงวะโหตบเลยมึง
ไม่กูหมาย
เราล้อเราล้อว้าว้าว้าเราขึ้นขึ้นขึ้นมาก่อนมาลองเอาหูมาแนบตรงนี้ดิ
กูหมายถึงไฟฉายที่หยิบ
ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ทางเนี้ย
ไม่ได้ยินนะ
เหมือนกันได้ยินเหมือนกัน
กูไม่ได้ยินกูปิดเสียง
อ๋อ Siren Head เริ่มมาแล้วมันเริ่มมาใกล้เราแล้วถ้าเรายิ่งอยู่ในนี้นานๆอ่ะ ระวังด้วย มันจะมาพังที่นี่นะระวัง
คือเราจะเอ
ตรงนี้
เตือนแล้ว
เค นอนได้ไหมตัวขอนอนได้ไหม
ปริง เอาแล้วเพื่อนเราอีกคนนึงป๊อตหายไปแล้ว
มีปากกาดินสออาบน้ำล้างใช้ของ
โคตรสว่าง
เล่นคอมดีกว่า สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ S A K A W A ศูนย์ เจ็ดหยอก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 คนละช่องคนละช่อง คนละช่องนั้นช่องสำรองกูเดี๋ยวเผื่อกูพูดถึงนายกแล้วกูโดนแบนช่อง
เอ้าว่าติดบั๊ก
เออติดติดติดเออ
ออกไปดีไหมอ่ะ
Siren Head มันพยายามจะใช้มันจะใช้เสียงหลอกหลอกล่อคนอื่นระวังอย่าไป ไปเชื่ออย่าไปเชื่อ
ดูจากชื่อชื่อพวกไว้ว่ายัง
จากชื่อฟุกเป็นประกันเผื่อจะเป็น Siren Head ที่ใช้แผ่นซีดีหน้าเข้าปากและปลอมแปลงเป็นคนก็ได้
รู้สึกเสียงมันใกล้มาก
ใกล้เลยได้ยิน
เกตนะคนที่เป็น Siren Head จะมีเลือดอยู่ข้างหลัง
ใครล่ะกู
ที่ปลอมเป็น Siren Head จะมีเลือดอยู่ข้างหลัง
กูกูเป็นเอฟเฟกต์ไฟ
กูกูไม่เป็นแน่นอนกูกูอยู่
เป็นเฮปปลอมตัวยังไง
Siren Head ปลอมจะอยู่จะจะมีแผ่นเลือดอยู่ที่หลังเกมนี้ไม่รู้มันปลอมปลอมเป็นร่างจริงร่างปลอมได้ไงวะ Siren Head ก็แค่ส่งเสียงกระพังตึกแค่นั้นไม่ใช่เหรอ เสียงมันหยุดดังแล้ว เราเราลงไปข้างล่างดีกว่าไหม
ทำไมฟุกลงไปทำอะไรตรงนั้น
Siren Head ในเกมนี้มันปลอมแปลงร่างตัวเองได้ด้วยระวังด้วย คือแบตอยู่ดีๆคืออยู่ดีๆอาจจะมีคนขึ้นมาแล้วก็มีอาจจะมีเลือดอยู่ข้างหลัง
ได้
เลือดสะเก็ดเลือดเล็กๆเล็กๆนิดเดียว นิดเดียว
คิดว่าแค่นี้แหละพอแล้วเพราะเดี๋ยวตาด่าทุกคนก็จบ stream แหละ ถึงมันสั้นก็ขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปนานนะ
ได้เหรอวะ
เร็ว
ก็จะสอบขึ้นแล้ว
หายเลย
ก็จบ stream เร็วเกิน
บ๊ายบาย
ไปแล้ว